ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว น้ำยา KOKLA นะครับผม น้ำยาที่ใครๆเขาก็ใช้กันนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะดีจริงหรือไม่นะครับผม จะพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับ การเช็ดยางเราจะเช็ดอยู่ 3 รอบนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยเช็ดมาก่อนนะครับ รอบแรกฟื้นฟูยาง รอบ 2 ก็คือฟื้นฟูยางบำรุงยาง ส่วนรอบที่ 3 นี้ก็คือบำรุงยางและป้องกันยางนะ
ทาสัก3รอบ
รอบที่ 3 นั้นนะครับ คือบำรุงยางและป้องกันยางนะครับ หลังจากที่เช็ดครบ 3 รอบแล้ว ครั้งต่อไปจะเช็ดอีกกี่รอบก็ได้นะครับผม ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ยางเราเริ่มเปลี่ยนไปนะครับผม จากยางเก่าๆนะครับ กลายเป็นยางใหม่ ครับผม ราคาหลักสิบนะครับ แต่คุณภาพนี้หลักล้านนะครับผม ต้องลองด้วยตัวเองนะครับผมถึงจะรู้
ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับ
ครับจอล่างใส่ จออยู่นี่มันก็ดำ เบอร์ขีดไปใส่
ครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ติดมือนะครับผม
ดำที่มือวะนี่
ไม่ติด
ไม่เหนียวนะครับผม
ไม่ดำ ไม่ดำติดมือเนี่ยรูปเลยเนี่ย ไม่ติดมือ